สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ
นี่แม่อะไรเนี่ย เมคา
แม่บอกว่าพาลูกมาใบ้หวย
คุณแม่อะไรนะ ลืมชื่อแม่บือหลา
แม่บือหลา
บือหลาไม่ใช่บือหลา เอาไม่ไม่ไม่ นี่นะครับแม่บือหลากับเมคานะครับ น้องเมคาที่ วิ่งลงมาจากดอยคลิปก่อน ใครได้รับชมก็ ทั้งสงสารทั้งน่ารักนะครับ กิ้งลงกระลุกกระลุกเลยนะครับ อันนี้ก็อากาศดีนะครับอากาศร่มเย็นนะครับ เมคาก็ยังตามแม่ติดๆนะครับ นี่นะครับ แม่ตามมาดู เอาอาหารมาให้แล้วเออนั่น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  เมคาเอาละโชว์อีกละโชว์สเต็ปอีกละอ่าอ่านะอ่านะอ่านะ ดูเขาความสามารถ ดู ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับที่กิ้งลงดอยนะครับเพราะฝึกทุกวันดูนะครับ เขาชอบปีนป่ายแบบ พวกคนเดียวซนเลยนะครับโอ้ขึ้นได้นะครับที่ดู หินนะครับไม่ใช่ดินนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเมคาเรา นี่นะครับความน่ารักของเมคานะครับปีนป่ายได้ทุกที่ ความชำนาญของแต่ละเชือกต่างกันนะครับนนนนนหิวอยู่นะครับบอกพี่ควานยังไม่อิ่มเลย <coughs> แม่เบือหลาก็ หิวอยู่เหมือนกันนะครับ ลงมาแล้ว อ่าอ่าดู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 ลงได้ไหมเนี่ย มีเบรกไหมเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นะนะ อ่าอ่า โอ้ ติดเบรกสุดยอดจริงๆตั้งแต่มานะครับเป็นความสามารถห้ามลอกเลียนแบบนะครับ การลงแบบสไลด์ เมคานี่สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับเมคาครับ ว่าไงจำกันได้ไหมเนี่ย คันนะครับคันถูใหญ่เลย ไงเมคา ไอ้หนูน้อย เดินขึ้นไปข้างบนได้เนาะพี่เนาะ อ๋อ ทานคอฟฟี่ด้านบน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันยาด้านบนกันต่อนะครับ ให้ยาวๆไปเลย นั่น ข้ามคอกให้อาหารไปแล้วนะครับ <coughs> อุตส่าห์กั้นไว้นะครับ หนีไปทางนู้นละ ไปเล่นกับ ทารินนั่นแหละนะ โอ้เสียง คำรามไม่ทันเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เก่งนะครับ ข้ามสิ่งกีดขวาง ยิ่งกว่านักข้ามรั้ว เสียงคำรามไม่ทันเลยนะครับ โอ้นี่แหละเพิ่งได้ยินเสียงคำรามดังลั่นเลย ของแอดปรากฏการณ์ใหม่นะครับเพิ่งได้ยินเสียงครั้งแรกที่ดังลั่นเลยนะ มีพลังนะครับพลังภายใน เอาหนีไปไหนอีกละไม่ยอม อยู่กับที่เลยนะครับ อืม โชว์พลังเสียงนะครับวันนี้ เชียงคานนี่นะครับมาจากจังหวัดอะไรเลยไหมเชียงคานนี่ เนาะหรือหนองคายนะ เลย เราไปเที่ยวอยู่เชียงคาน นี่นะครับความน่ารักของ คุณแม่ แล้วก็ธาริน แม่วันดีนะครับ นี่ครับธาริน วันนี้เราให้ชมกันทั้งสามเชือกตัวตึงทั้งนั้นเลยนะครับ ธารินก็อยากเล่นกับ นี่กัญญาดังแล้วนะครับ ผมมาแรงแล้วนะครับความดังกึกก้องกังวานนะครับ แน่มีเลตาเป็นยังไงล่ะแอด เป็นไงล่ะแอดเสียงดังไหมครับ ดังจริงครับ วันนี้ เอฟ ซี ได้ชมเสียงคำรามของ กัญญาแล้วนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ บริหารปอดอย่างดังนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านยิ้มเลยนะครับได้ยินเสียงคำรามของ น้องกัญญาแล้วนะครับ ท่านใดมา เที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็มาเยี่ยมชมน้องกัญญาน้องธารินเมฆาแล้วก็เอย่าด้านบนได้เลยนะครับ ตอนนี้กัญญานะครับล่าสุดชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองกิโลกรัมแล้วนะครับ
นาจิ้งนาเต้ได้
อ่า คุณแม่ก็อยาก กินอ้อยต่อนะครับอ๋อ อืม โชว์เสียงคำราม
พ่อพ่อช้าหรือเปล่า
ให้แอดได้ยินหรือว่าหิวข้าวครับเนี่ย
หิว หนูหิวหนูเดินวนไปวนมา
หรือว่าอิ่ม
<laughs>
อ๋อหรือร่างกายแข็งแรงดูจาก
ถ้ายกขา
อุจจาระของช้างสมัยก่อนเล็กๆเนาะ อุจจาระช้างขี้ช้างนี่เองนะครับ เอ่อพูดซับไพเราะเลยนะครับ สมัยก่อนก้อนเล็กๆแทบไม่ออกครับตอนนี้ดูนะครับ ถ้าดูคลิปของแอดเก่าๆลองย้อนดูได้นะครับ ตั้งแต่วันมาแรกๆที่มันแบบ เหมือนคลอดใหม่ครับที่คุณพลัดได้กล่าวไว้นะครับ โอ้น้อง ทาริน ตอนนี้นะครับ แหม ถึงว่าเสียงหายไปเลยนะครับสำหรับทาริน หิวนี่เอง คุณแม่วันดีก็เป็นแม่นมที่ใจดีจริงๆนะครับ
ตามันเป็นยังไงดูทำเป็นอย่างนี้
นี่นะครับ ดูที่นี่ วันนี้โหหลายรอบเลยนะครับเสียง ข้ามไปนู่นแล้วครับ ดูแลป้อนน้ำนะครับ อ๋อ เสียงคำรามคอคงแห้งอืม เออ พี่สาวน่ารักเลยนะครับป้อนน้ำให้น้อง เกลือแร่เหรอครับ ก็เป็นเกลือแร่นะครับสำหรับ พ่อคุยบอกไว้นะครับวิตามินซีกับโพแทสเซียม แคลเซียมครับแคลเซียม วิตามินซีกับแคลเซียมนะครับ ถึงว่าเสียงคำรามกึกก้องเลยนะครับ นี่ให้ชมกันยาวๆไปเลยนะครับสำหรับ กัญญาน่ารักคำรามเสียงดังลั่นเลยนะครับวันนี้ ให้ เอฟ ซี กัญญาได้ชมกันแบบ จุใจเลยนะครับ โอ้แม่ทักลูกนะครับเป็นไงลูกเสียงดังจริงนะ อาณา
อ๋อนี่เสียงทางนี้
เสียงเมคากับ แม่บือหลานะครับ นู่นครับนู่นครับพ่อคุยเอา กล้วยให้กับแม่แล้วก็ทารินแล้วนะครับคุณแม่วันดีนะครับ กินหมดเลยนะครับหวีหนึ่ง โอ้ ต้องมีเป็นเครือนั่นนะครับ นะครับพ่อขุยให้กินนะครับ
ธารินบอกว่าหนูหยิบไม่ทันแม่ตะคิน
<laughs> ต้องเอามาเป็นเครือนั่นแหละ ขึ้นน่ะ
เก่งจังเลย
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเพิ่งเคยได้ยิน
นะ อ
เสียงกึกก้องแสดงว่าปอดดีละ
ืม
ปอดขยาย
โตวันโตคืน
พ่อขุยเลี้ยงปอดขยายเลย
โตวันโตคืนนะ
ที่ดูเป็นยังไงดีขึ้นไหม อ้วนขึ้นไหม
น้ำหนักร้อยสิบสองกิโลครับ
ร้อยสิบห้าแล้วครับ
สิบห้าเหรอโอ้เปลี่ยนเป็นร้อยสิบห้านะครับ
อ้วนขึ้น
อ้วนครับ
สูงขึ้นค่ะเท่าที่เห็น
แล้วผิวเขาไม่เหี่ยวเหมือนตอนแบบที่มาใหม่ๆนะ
ชัดๆคือ อ่าผิวดีขึ้น
แต่เขาดูว่าทุกวันเมื่อ
ตอนผิวเหี่ยวเขาจะเดินเหมือนเป๋ๆตอนนี้เขาอ้วนขึ้น
เดินมีแรงนะ
วิ่งกระโดดข้ามได้แล้วนะ
แต่ก่อนยังเดินแบบเหมือนแบบเบาๆเนิบนาบเหมือนพี่บอกอ่ะ
เป๋ๆ ขี้ช้างก็ดีขึ้นมั้งพี่คราวแรกมันเป็นก้อนเล็กๆที่แข็งๆนะอันนี้ดีขึ้นนะ นู่นนะครับเล่นกับพี่ทารินแล้วนะ
ของกินเสร็จแล้วน่าจะ ถ้าชาติตอนนี้น่าจะมีสักร้อยสิบหกแต่ตอนเช้า
อ๋อแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะครับ
น้ำหนักกำลังขึ้นดี ไอเอาร้อยห้าสิบให้ได้นะ
น่าจะได้อยู่ แข็งแรงขึ้นเยอะเลย เอฟ ซี ทุกท่านดีใจนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ครับ ชาวไทยเราได้ทราบนะครับ กันยาแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลแล้วนะครับ เนี่ยข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างสบายเลยนะครับ
สุละ
ยกขาได้สูงเลย
สุละ
นี่นะครับ เด็กๆก็ชื่นชอบกันนะครับ
สุละ มาจะเท่าไหร่ มาจะป่าให้ว่าให้
ดูการข้ามนะครับ ว่าข้าม สบายไหม สบายนะครับ ข้ามยกขาสูงเลย
มาคนละ
ส่วนพี่ธารินกับแม่ วันดีก็ อยู่ที่ร่มสบายๆนะครับ สำหรับ นี่นะครับ ธารินนะครับ
ขอตัวสุละ
อยู่ร่ม ไม้ร่มที่ทำให้นะครับ ร่มช้างเลย
ที่จะดูแต่นั่นอาจจะประมาณสักสิบห้าเพราะว่าเมื่อกี้แล้วน่าจะอยู่ประมาณสักร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกอ๋อ
น่าจะอยู่ประมาณแต่ ที่เขาทราบไม่ที่เขาไม่ได้กินประมาณสัก นานร้อยสิบห้า
อ๋อถ้ากินก็เพิ่มขึ้นอีกกิโลนึง
น่าจะใช่ใช่ปกติเขาน่าน่าจะอยู่ประมาณร้อยสิบห้า ถ้าตอนนี้เขาคิดประมาณสักน่าจะได้
<laughs> ที่มาใหม่ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
สิบห้า
เจ็ดสิบห้าเนาะโอ้ ไว
มากันจ้ามา มา มา เฮ้ยมาเฮ้ยมา เฮ้ย เฮ้ย
วันก่อนเห็นหลบเสามาแอบกินหญ้าอยู่น่ะ
มาเฮ้ยมา
<laughs> เลียนแบบพี่ๆนะ
เฮ้ยมา เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงแอบกินหญ้าน่ะ
มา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  มาให้ป้าป้าตั้งแต่ในต้องทุกคน
พูดเสร็จปุ๊บโชว์เลยนะครับ การกินหญ้า แอบเป็นเล็มหญ้ามาซี่นะฮะ แอบไปเล็มหญ้ามาอันละ
อันนั้นน้องกัญญา ซื้อค่ะ ใช้เงินเท่านั้น
เรามาดูเมคาต่อนะครับ เมคาจอมซนนี่ ตั้งชื่อให้เลย
เก่งนะ ช่วยดึง
ชอบสไตล์ adventure <laughs> ลงแบบที่แปลกๆแล้วกิ้งลงดอยอ่ะ สะดุดขาแม่
จะทุ่มเดี๋ยว ใช่ใช่เลยครับใช่ใกล้เลย
เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็กินไปหมดแล้วเหรอ เอากล้วยมาให้สัก
นะครับ
ถาดนะ
แบบใกล้ชิดติดจอเลยนะครับ นี่เมคาจำได้ไหมครับ ที่หนูอยู่บนดอยอ่ะ
กิ้งลงมา อ่ะช่วยกันอ่ะช่วยกันช่วยกันดึงดึงหนูดึงหนูดึง หนูดึง ดึงดึงช่วยกัน กินเก่งนะเนี่ยกินใบเนี่ย เล่นเขาขยะเลย แสดงว่าฟันแข็ง
ดูทารินกินหน่อย ได้ไงทารินตาแป้วเลย
เฮ้ยมีค่ะ
เออเมคา แอตตลก
ทับลินนี่ไง
เพราะตรงนี้ป่ะที่เป็นไอ้เนี่ย
นี่
ตรงรูที่ว่าถ้าตกมันเลย
ใช่ใช่ครับ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เพราะตัวเล็กเห็นชัดอ่ะ นี่ไงรูเนี่ยนะ ใช่ไหมก็โตมาอ๋อแต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ตัวใหญ่ที่
ไม่ค่อยเห็นอ่ะ
นี่
ผมว่าตัวใหญ่
อ่าใช่ อ๋อคือตรงนี้นะครับ
ชัดกว่า
เราจะพูดเห็นชัดถ้าโตขึ้นตกมันก็จะตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ ที่จะสังเกตช้างตกมัน แต่นี่ไม่ต้องตกมันแล้วครับจอมซนแล้วนี่ เอ้ย
นี่ก็มานั่งแหละมานั่งให้เมียคาเล่นนะ
มีคาทับกับเขาแล้วอ่ะ เขาแล้วใครนะที่ที่เดินชนหลังพี่ก๊อฟอ่ะนั่นทาริน ทารินก็โซนอ่ะ ไหนเมคาก็โซนเหรอ นั่งให้นั่งอ่ะนั่งทับเหรอ
เอาเลยจับเอาเลย แรงเยอะเอาหัวชนเลยนะ สู้กันแล้วสู้กันแล้วสู้ไม่ได้แล้ว
ข้างนี้เลยครับ
ไหนกลัว
มานี่ลูกใครนะคะพ่อ
ผู้บูครับ
ฮะ
ผู้บู
ผู้
ผู้บู
ผู้บุญ
ปุ๊บุญ
แล้วมีขี้ในฟางไหมคะเนี่ยหรือว่าไม่มี
นี่ครับ
มีอยู่เนาะ ทำอะไร อะไรขึ้นนอนแล้วให้พี่พาขึ้น
ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ แววตาใกล้ง่วงสำหรับกันยานะครับ แม่มาทางนี้หลบออกทางนี้
สวยไหม
ปีนข้ามออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักเที่ยงให้สำหรับกัญญาได้พักผ่อนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tampaidoo นะครับ อ่าถ้าหมอบ ส่งคลิปสวยๆน่ารักของกัญญาก่อนจบคลิปนะครับ
<laughs> หนูคิดว่าหนูเป็นไก่เหรอลูก <laughs> เออจะมุดออกคอก
เสียงไม่ร้องคำรามเลยไม่โชว์เลย หรือว่าโชว์เรา
อ๋อหนูคนทำกล้วยนะ
ไปก่อนนะครับ กัญญา บ๊ายบาย ทาริน แม่วันดีไปก่อนนะครับ แล้วก็ เมฆากับแม่เบือหลา บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ โน่น อาบน้ำกันแล้วนะครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ